ก็มาดูตัวอย่างนะในส่วนของการใช้งานตัว Process Simulate นะครับในการ มาใช้งานในการเชื่อมนะครับในการเชื่อมชิ้นงานเนาะ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะมี ตัว robot ทั้งหมด สอง ตัวนะทำการเชื่อม ชิ้นงานนะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ทำการเชื่อม นะ ซึ่งเมื่อจบ ในหนึ่งชิ้นงานเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด หกสิบ วินาทีนะครับ ซึ่ง ในงานเชื่อมเองก็จะต้องมี สิ่งที่ต้องมีก็คือมี part มีชิ้นส่วนสำหรับงานเชื่อมนะครับ แล้วก็ ใน part เอง ก็ต้องแยกว่าเป็นชิ้นส่วนไหนบ้างนะฮะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวของ ตัว robot นะฮะ ซึ่งมีด้วยกัน สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว tool ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ต้องทำก็คือเรื่องของตัว welding path นะฮะ welding path ว่ามีทั้งหมดกี่จุดนะตลอดชิ้นงานนะครับ ในที่นี้ก็จะมี welding path อยู่ สอง ส่วนด้วยกันคือส่วนที่ หนึ่ง กับส่วนที่ สอง นะครับ จากนั้นเราก็มาทำตัว operation นะ operation การ เชื่อมนะฮะ เมื่อได้ operation แล้วเราก็สามารถที่จะทำการ สามารถจะทำการ simulate ได้นะครับ อันนี้จะเห็นในส่วนของการทำงานของ หัวหัวเชื่อมนะที่เข้าไปเชื่อมหน้าจุดต่างๆนะครับ ซึ่งถัดจากนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับละเอียดในส่วนของการ เช็คตรวจสอบว่ามีการชนหรือไม่ชนอย่างเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างที่ เอา มาใช้ในเรื่องของเอาตัว Process Sim นะมาใช้ในเรื่องของงานเชื่อมนะครับ